ทุกคนคะเอ่อพี่สโนแจ้งไซส์ลูกค้าผิดมาตลอดเลยแล้วขายมาบอกโอ้โหขายเป็นหมื่นตัวแล้วนะ ขายใน TikTok นี่ค่ะพี่สโนพับขาให้ พี่สโนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ สัดส่วนยี่สิบไปสามสิบหก สามสิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบหกอ่ะจำสัดส่วนตัวเองไม่ได้ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือยาวประมาณ น่าจะสี่สิบนิ้วถ้าจำไม่ผิดนะ วัดแล้วก็ลืมเห็นไหมแล้วก็ลืมเนี่ยพี่สโนใส่มาประมาณนี้ค่ะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้ ลูกค้าพิจารณาดูนะคะว่าใส่ได้ไหม ถ้าสูงไม่เกินร้อยเจ็ดสิบก็คือจะไม่สั้นกว่านี้ค่ะ อันนี้ยาวยาวนะเห็นไหมก็ยาวอยู่ไม่โป๊ค่ะ ตัวนี้มีกระเป๋าสองข้างนะคะ มันจะมีอยู่สองรุ่นก็คือกระเป๋าสองข้างกับไม่มีกระเป๋า ไอตัวที่ไม่มีกระเป๋ามันจะมีจีบตรงนี้เออเนี่ย ถ้าสูงไม่เกินร้อยเจ็ดสิบไม่สั้นยังไงก็ไม่สั้นร้อยแปดสิบนี่คือยังยังได้ประมาณเข่าอยู่นะร้อยแปดสิบอะแต่น้อยอะลูกค้าพี่สโนที่สูงร้อยแปดสิบอะให้ดู อก อกได้เยอะมาก อกได้เยอะมากค่ะ อกได้ถึงสี่สิบกว่าเลย สี่ห้าสิบได้นะเนี่ย เอ้ยห้าสิบปะน่าจะห้าสิบเออ น่าจะประมาณห้าสิบได้อกอะ นี่ แล้วเดี๋ยวให้ดูชุดข้างใน